นี่เป็นช่วงเวลาที่ตัวแทนของนักร้องนักแสดงที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์จากหลายสังกัดนำโดยอ๊อฟ ศุภณัฐ เฉลิมชัยกิจเจริญ ใบเตยอาสยาม และอเล็กซ์เรนเดล ร่วมกิจกรรมทำลายของกลางคดีละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่คดีถึงที่สุดแล้ว โดยความร่วมมือของกรมทรัพย์สินทางปัญญา สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมศุลกากร และกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ร่วมมือกันปราบปรามของละเมิดลิขสิทธิ์ทุกชนิด น้ำหนักรวม เก้าสิบ ตัน มูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท โดยมีนายภูมิสารผล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในงานครั้งนี้ที่กองบังคับการปราบปรามพหลโยธินในช่วงเช้าของวันที่ เก้า กันยายน โดยตัวแทนนักร้องนักแสดงที่ได้รับผลกระทบจากการละเมิดลิขสิทธิ์กล่าวว่าต้องการให้คนไทยช่วยกันอุดหนุนสินค้าที่ถูกกฎหมายเพื่อเป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจของไทยและร่วมป้องกันไม่ให้มีผู้กระทำผิดเพราะผลงานทั้งเพลงภาพยนตร์หรือของใช้ผู้ผลิตต้องใช้เวลาในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆหลายปี
ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์หลังจากนี้ไปด้วยครับผมเพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับการถูกเอารัดเอาเปรียบกันในทุกๆฝ่ายทุกภาคส่วนเลยนะครับผมนะครับและอยากให้ทุกๆคนนะครับผมทางบ้านที่ดูอยู่เนี่ยช่วยกันรณรงค์กันด้วยแล้วกันนะครับช่วยกันซื้อช่วยกันขายแล้วก็ใช้ของแท้ด้วยแล้วกันครับ
ทั้งค่ายแล้วก็ตัวศิลปินเองตัวโปรดิวเซอร์เองเนี่ยขาดรายได้จากตรงนี้ไปทั้งหมดค่ะซึ่งมันทำให้ตัวศิลปินไม่เป็นไรเพราะเราเราค่อนข้างมีงานโชว์คอนเสิร์ตตลอดแต่ว่าคนเบื้องหลังที่ที่สร้างสรรค์ผลงานมาอย่างดีอ่ะเขาจะค่อนข้างจะ sensitive กับตรงนี้แล้วก็เราก็เห็นใจเขามากค่ะ
สำหรับของกลางที่นำมาทำลายประกอบด้วยแผ่นซีดีเพลงภาพยนตร์เครื่องมือสื่อสารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกระเป๋ารองเท้ารวมถึงเครื่องสำอางโดยมีจำนวนของกลางทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสาม ชิ้นรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทซึ่งเป็นของกลางที่แต่ละหน่วยงานนำมารวมกันเพื่อดำเนินการทำลายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ชิ้นของกลางจากกรมศุลกากรที่ตรวจยึดได้ หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสาม ชิ้นและของกลางจากกรมสอบสวนคดีพิเศษอีก เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสิบหก ชิ้นโดยจะนำไปคัดแยกแต่ละประเภทเพื่อให้สะดวกต่อการทำลายทั้งการบดของประเภทแผ่นซีดีเครื่องมือสื่อสารและกระดาษหรือการตัดของกลางที่ผลิตจากหนังต่างๆรวมถึงการหลอมหรือการเผาทำลายของที่เป็นโลหะและวัตถุอันตรายเพื่อป้องกันไม่ให้มีการลักลอบนำไปใช้หรือจำหน่ายได้อีกค่ะ